สวัสดีค่ะ ครูมายรักไอทีวันนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้การใช้ Canva ใน iPad นะคะ เมื่อเราได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Canva นะคะ ลงใน iPad นะคะ เราก็สามารถเชื่อมโยงการใช้งานของ Canva ในเว็บไซต์ Canva นะคะ กับใน iPad เป็นตัวเดียวกันนะคะทำให้เราสามารถมาทำงานต่อเนื่องกันได้นะคะ อย่างในหน้า Canva ของครูมายนี้นะคะ ครูมายได้ล็อกอินด้วย Account ของ Canva for Education นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถใช้งาน Canva แบบ Pro ได้นะคะ จะดูว่าแบบไหนที่เป็น Canva Pro นะคะ ก็คือไปดูที่บริเวณนะขอดูยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ใน Canva ที่เป็น Canva Pro นะคะ เครื่องมือจะไม่มีมงกุฎขึ้นอย่างอย่างของ Canva แบบฟรีนะคะ แล้วในบางตัวนะคะ ก็จะขึ้นว่า for edu นะคะเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นว่า edu นะคะ แปลว่าเราใช้ Canva for Education ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ครูมายได้ทำผ่านตัว Canva ในเว็บไซต์นะคะ สังเกตได้ว่าจะเข้ามาอยู่ในแอป Canva ได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกใช้เทมเพลตหรือแม่แบบของ Canva นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเลือกใช้ได้นะคะ จะเลือกเป็นบางหน้าแล้วค่อยเพิ่มเข้ามา หรือเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้เลยนะคะ สะดวกสบายสำหรับคนที่มี iPad รุ่นต่างๆนะคะ สามารถโหลด Canva นะคะ ได้ฟรีเลยนะคะ วิธีการโหลด Canva นะคะ ก็ไปที่ App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำค้นหาว่า Canva นะคะ นี่นะคะ Canva เป็นแบบฟรีนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดไว้ใช้งานควบคู่กับการใช้ผ่านเว็บไซต์ canva dot com นะคะ อันนี้เราใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Canva นะคะ ก็มีทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะคะ ส่วนเครื่องมือนะคะ เครื่องมือก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับในเว็บไซต์เลยนะคะ ก็จะมีอัปโหลดนะคะ รูปภาพที่อยู่ในเว็บไซต์ก็จะมาปรากฏให้อยู่ในตัวตัวแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ก็คืองานก็จะสะดวกยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ใช้ iOS นะคะ เพราะว่าการอัปโหลดรูปภาพเนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องทำหลายขั้นตอน แต่ถ้าเกิดเราใช้ผ่าน Canva นะคะ สลับกันใช้ในคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ ใน iPad บ้าง ก็จะทำให้งานเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แม้กระทั่งตรงจุดสามจุดด้านล่างเนี่ยนะคะ เพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันที่ใช้รวมด้วยกันนะคะ ร่วมด้วยนะคะ เพิ่มเติมอีกนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะที่ครูมายเชื่อมต่อการใช้กับ Google Drive นะคะ ซึ่งเราเก็บงานไว้ใน Google Drive ใช่ไหมคะ เราก็เอามาแทรกไว้ใน Canva นี้ได้เลยนะคะ นี่จับลากนะคะ แล้วก็มาวางนี้ได้เลย ภาพต่างๆ แล้วก็อัปโหลดไว้ใน Google Drive ไว้นะคะ ก็จะทำให้ การใช้งานของ Canva ของเราเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ จัดทำเป็นโฟลเดอร์นะคะให้งานเนี่ยหาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะคะ มาที่จุดสามจุดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่ครูไม้ได้เคยนำเสนอให้นะคะว่าเราสามารถไปใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชันได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ จะสร้าง คิว อาร์ Code นะคะ เราก็เอา ยู อาร์ แอล ของอที่เราต้องการที่จะนำมาใส่นะคะ แล้วก็สร้างเป็น คิว อาร์ Code ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้นะคะ ครูไม้ก็ได้แนวคิดในการใช้ Canva ควบคู่กับการจดงานนะคะ เพราะว่า iPad ของเราเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ควบคู่กับปากกาใช่ไหมคะ เราก็มาสร้างเทมเพลตเป็นของเราเองนะคะอ่าอย่างเช่นเราต้องการที่จะอ่าจดกิจกรรมกิจวัตรประจำวันหรือไทม์ไลน์อะไรของเรานะคะ เราอยากสร้างเป็นแม่แบบที่เราจะไปใช้คู่กับชิ้นงานอื่นๆนะคะ เราก็มาปรับปรุงแก้ไขตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นของเราได้นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ตรงฟอนต์นี่นะคะ ก็จะมีฟอนต์ให้แบบเดียวกับในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับความกว้างของ ตัว บรรทัดนี้นะคะ ถ้าเกิดเรา ว่ายังไม่ค่อยโอเคเราก็ปรับได้นะคะ นี่นะคะ เราต้องการที่จะนำเทมเพลตตรงนี้นำไปใช้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลดลงมานะคะ เทมเพลตนี้ก็มาอยู่ในเครื่องของเราแล้วนะคะ คราวนี้เราจะนำเทมเพลตเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปใช้ในการจดโน้ตของเรานะคะ เราก็ไปที่ แอปพลิเคชันที่เราจะทำโน้ตได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกเทมเพลตมา เทมเพลตนี้ก็เข้ามาอยู่ใน ตัวโน้ตของเรานะคะ เราก็จะสามารถจดบันทึกได้เลยว่า ในวันจันทร์นะคะ เราจะทำอะไรบ้าง คะเราก็ได้กระดาษสมุดโน้ตสวยๆเป็นของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปสร้างสรรค์งานให้เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง แล้วก็นำมาใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามครูมายรักไอทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ